ยินดีต้อนรับอ่าสู่ฐานการเรียนรู้
ต้องไปหาไซส์คุณต้อยเลยเสื้อ ไซส์โมเดลเขาอะ
น้องเดือนหมอดินนะคะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับอ่า ตั้งแต่วิธีการดูแลการเลี้ยงไส้เดือนดินนะคะ จนนำไปสู่กระบวนการของ อ่าการ กระบวนการถอดองค์ความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ โดยใช้อ่าสาม หลักการของสองเงื่อนไขสามหลักการนะคะ สามหลัก แล้วก็นำไปสู่ สี่มิตินะเจ้าฐานการเรียนรู้ของตำบลช่อแลเนาะจำหลักที่พึ่งนะคะ มาอู้เกี่ยวกับความเป็นมาความเป็นไปของในการก่อเกิดเอ่อเป็นฐานการเรียนรู้ เอ่อของ น้องเดือนหมอดินนะคะ
เฮือนเฮียนฮู้ บ้านบางดินนะครับ ในผ่านการเรียนรู้น้องเดือนหมอดินเรียนท่านผอ การศึกษานอกโรงเรียนและนอกการศึกษานอกระบบอำเภอแม่แตง คณะครูกศนอุตสาหนะเนาะผมผมย่ามกศน คณะครูกศน อำเภอสันทรายครับพอบอกกับท่านแต่ก็พยายามจะปรับปรุงนะครับดูแลไปเรื่อยๆนะครับ ถึงรัฐเกษียณมาแล้วนะ เออมันเลี้ยงน้องเดือนมา ที่มาที่ไปนะครับ ก็บอกว่ามาจากกศนนะครับ เรื่องนี้นะครับ มีปี ปีห้าต้นปีห้าเก้านะครับ อำเภอแม่แตงกศนแม่แตง ก็มีครูประจำตำบลคนหนึ่งนะครับชื่อว่าครูเปิ้ล ครูเปิ้ลกับครูครูพัทรพร วงศ์ไพศาลเดี๋ยวนี้ไปเป็นครู อยู่ขุดรวมเนาะ เป็นข้าราชการอยู่ขุดรวมสอบได้อยู่ไม่แตกจักเลยนะ อยู่ที่เรียนชุมชนวัดชลอยู่เป็นครูก็เลย เป็นครู เป็นครู อยู่บ้านก็ชอบนะครับชอบทำงาน มาชอบทำงาน เปิ้นก็มานะป้าเปิ้นนะป้าเปิ้นเอามาฝากคุณจับรักคุณครูเปิ้นนะนะเป็นครูใหม่มาเป็นครูตะบน นะสมัยก่อนมันเชื่อมระหว่างอำเภออำเภอส่ง ตอนแรกๆตายไปนะ นะครับไปไปมานะครับ ผู้จะรับเป็นครู เจ้าอะไรหรอซื้อเป็นกิโลแปดร้อย เอามาเลี้ยง มาเอามากับก่อนก็เลี้ยงในคาเฟ่นะครับ มีเครื่องมือจีฮูแหม เอ๊ะเราจะได้ดีฮะ เปิดดู YouTube เปิดอะไรชอบอะ
เล่นก่อนเนี้ยชื่อแต่ก่อนเนี้ยจะเป็นครูกศนตำบลแม่หอผ้าเนาะค่ะ ในส่วนของพลอยวันนี้นะคะพลอยจะอ่ามาอู้เกี่ยวกับองค์อ่าองค์ประกอบของภายในศูนย์การเรียนรู้ของเรานะคะ ศูนย์การเรียนรู้ของเราก็จะมีองค์ประกอบก็คืออย่างที่คุณครูหันตะกี้นะคะ เป็นป้ายชื่อฐานนะคะ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของขององค์ประกอบของฐานเรา ป้ายของอันหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูตรงปูนนะคะ เป็นป้ายเกี่ยวกับการถอดองค์ความรู้ถอดบทเรียนของเรานะคะเจ้าและในส่วนเอกสารนี้นะคะ เนาะ อันนี้ ก็จะมีเอกสารประกอบด้วยนี่นะคะแฟ้มเกี่ยวกับอ่าองค์ความรู้นะคะอ่าเราถอดองค์ความรู้ออกมาแล้วนะคะเราก็จะเอาองค์ความรู้ที่เราถอดเนาะอ่าเอามาใส่ในนี่นะคะ ว่าองค์ความรู้เราอ่ะจะมีอย่างพ้องนี้นะคะ อันนี้ในนี่ก็จะมีแบบองค์ความรู้ที่เป็นหลักๆนะคะ จะ อันต่อไปนะคะ เป็นใบงานนะคะ เป็นแฟ้มใบงานของของผู้เรียนหรือว่าของคนที่มาศึกษาดูงานกับเรานะคะ อ่าหน่วยงานต่างๆนะคะ อันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแบบประเมินนะคะ เวลา อ่ามีคณะงานหรือว่านักศึกษาเข้ามาดูงานของเราเราจะมีการเพิ่มประเมินทุกครั้งนะคะประเมินฐานการเรียนรู้ของเรานะคะจาก อ่าบางฐานก็จะให้ของคณะครูลงเวลาลงลงที่เขาว่าลงเข้าใช้ฐานนะคะลงชื่อเข้าใช้ฐานนะคะจาก อันนี้ก็จะเป็น แผนการจัดการเรียนรู้ประจำฐานของเรานะคะอ่าแผนการจัดเรียนรู้การเรียนรู้ประจำฐานของเรานี่นะคะอ่ามันจะอ่าเราจะใช้เวลาถึงมดในกระบวนการเรียนรู้ภายในฐานของเราอยู่ที่สองชั่วโมงครึ่งนะคะเราก็จะเขียนแผนอะไรอย่างไว้ในนี้นะเจ้า นะคะแผนภาพที่เป็นวิธีการทำหรือความเป็นมาอย่างของเรานะคะวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้เลี้ยงไส้เดือนนะคะ แล้วก็แผนแผนภาพหนึ่งก็คือที่แผนภาพอันนี้นะคะก็จะเป็นแผนภาพที่เราถอดองค์ความรู้มาแล้วนะคะจากอันนี้จะเป็นภาพครึ่งนะคะจาก ค่ะ อันนี้อ่าตึงโน้ตนี่ค่ะจะเป็นเอกสารหรือว่าองค์ประกอบภายในฐานการเรียนรู้ของเรานะเจ้ากำเดียวนะคะ เดียวเราจะอ่าพาคณะครูเข้าไปสู่กระบวนการปฏิบัติจริงของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามฐานที่พ่อครูจำรัดว่านะคะ ตั้งแต่กระบวนการแรกจนถึงไปสู่การที่เป็นมูลไส้เดือนนะคะจากขอเรียนเชิญคณะคุณครูเข้าไป
เดี๋ยวเพิ่ม มาได้ทำลอยๆเหมือนกัน เพราะว่ากศนแม่แตงทำตามเกณฑ์ครับ อันนี้คือบังคับมาว่าในฐานต้องมีอย่างห้องเราก็เลยต้องถอดออกมาเป็นอย่าง องค์ความรู้ ที่เราถอดสองเงื่อนไขเนี่ยนะครับ เราต้องเอามาสรุปลงเป็นแฟ้มเอกสารหนึ่งเล่มที่เป็นเล่มของความรู้นะครับเขาก็เอายิบมาจากตรงนั้นแต่อันไหนที่มันเป็นสามศาสตร์ถ้าเป็นศาสตร์ สามารถไปซ้ำกับเรื่องอื่นเนี่ยเราก็บ่ใส่เราก็เลือกเอาเฉพาะความรู้ที่มันเป็นเฉพาะมาใส่ นะครับ อันนี้ ขยับยกลอยได้นะ ต้องหาที่ติดตั้งนะครับ แล้วก็มีแผ่นป้ายสองแผ่นก็ต้อง อย่างไปดอยสะเก็ดเกิดเหตุเนาะว่ามันจะต้องมั่นคงแล้วก็ค่อนข้างจะถาวรหน่อยนะครับ ที่เราถ้าเราจะทำมันเป็นมันเป็นองค์ประกอบตามเกณฑ์หมดเลยก็ใช้งบถึงพัฒนาผู้เรียนแล้วก็งบอุดหนุนครับเพราะอย่างท่านผอจังหวัดเปิ้ลก็เปิดอนุญาตพร้อมได้เลยครับ อันนี้ก็สามารถตั้งโครงการขึ้นมาทำเพื่อทำอุปกรณ์ประกอบฐานทั้งหลายนะครับ เราสามารถจะซื้อได้ครับ ถ้ามันมันใช่เรื่องของการก่อสร้างนะเพราะมันอิดเรื่องการก่อสร้างมันเป็นระเบียบเยอะครับ แต่ว่าเรื่องอุปกรณ์ประจำทางเป็นแฟ้มเป็นอะไรอย่างเนี้ย เราสามารถจะซื้อได้ป้ายฐานไวนิลเนี่ยนะครับ เรามีอันป้ายเล็กเนี่ยเราก็สั่งจากสันทรายนะครับร้านที่สันทรายเหมือนกัน
อืมใส่ให้เขา
นะ